สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชไม่ใช่แพ็กเกจสกุชชี่ที่ทำเองกันนะคะ อยู่ทางโน้นไงแต่ยังไม่เห็นตัวที่ใส่กับแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจอันนี้ทำเองนะ เป็นแพ็กเกจของ นี่เลยบลาโดหรือบลาโดบลาโดหรือเบลโดเบลโดเออเบลโดเราขอเรียกว่าเบลโดละกันนะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะวาดเองนะ แล้วตรงนี้มันจะเปิดได้นะคะ เปิดอย่างนี้นะ เราทำเองเลย ใช้ถุงแข็งๆธรรมดานี่แหละแป๊บนึงนะ โอเค นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะเปิดอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็เอาตัวกุชชี่มาใส่ก่อน อันนี้เราเวลาอยู่ในแพ็กเกจจะชอบมาก แป๊บนึง ขอใส่ก่อน มันคือ คือ คือท่านานท่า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 เห็นขอบแล้วใช่ไหมล่ะ นี่ไง เวลาอยู่ในแพ็กเกจแล้วสวย เป็นขนมปังแผ่นนะ ไม่สโลนะ แต่น่ารัก แพ็กเกจของเบลโดน่ารักมาก ค่ะก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย